Hi everyone. Hi everyone. สวัสดีค่ะ สิพามาเฮ็ดตำบักหุ่งอีกได้มื้อนี้สาวผู้ไทยสิพามาเฮ็ดตำบักหุ่งแล้วยกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่งชีวิตอยู่มุมไหนโลกไหนขั้วโลกไหนก็ขาดตำบักหุ่งบ่ได้ได้ได้ปะ เราไปจัดการกันเลยตามสาวผู้ไทยมา ขั้นตอนแรก อุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ เพราะว่ามันหาได้เท่าที่มีเนาะ มักพริกนี่คือมักขีด ใส่ลงไปกำหนึ่ง สาวผู้ไทยจะไม่ใส่กระเทียม แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง เวลาเราโขลกเราก็ จะได้โขลกแหลกง่ายๆ นี่เคล็ดลับ ของการตำพริก ตึงเห็นไหม พอเราใส่เกลือ ลงไป เห็นว่า มันก็จะ ทำให้แหลกง่าย เพราะว่าพริกสาวผู้ไทยนี่อัดช่องฟรีซมาแล้ว แล้วก็เอาออกมาตำ แล้วก็เวลาเราเก็บถนอมพริกนะอยู่เมืองนอกนะ อยู่อากาศเย็นอย่างเงี้ย เราแช่ตู้เย็นไว้นี่โอ้ย3-4 เดือนก็ไม่มีการเสียจ้ะ ต้องเอาควันมันออกแล้วไหม เห็นไหม นี่โขลกเลย วิถีชีวิตของคนอยู่ เมืองนอกเมืองนาเนาะเป็นอย่างซี่ละจ้ะ ขาดบ่ได้อยู่ใส่กะขาดบ่ได้เด้อชีวิตนะ ขาดส้มตำไม่ได้นะ อยู่มุมไหนนี่ต้องหอบครก หอบครกหอบสากไปนำ หม้อตึงหม้อนึ่งข้าวหวดนึ่งข้าวหอบไปนำจ้ะ นี่ ขาดบ่ได้ชีวิตนี้เพราะเราเป็นคนไทยเรารักเมืองไทยเราเป็นคนไทยเรารัก ขนบประเพณี ของไทยเรา การกินการเป็นอยู่ของคนไทยเรา อยู่โลกไหน มุมไหนของโลก เราก็ขาดบ่ได้ค่ะ เหมือนเดิม จะไม่ตำแหลกมากเห็นบอ เห็นบออีหลีเด้เดแหลกแป๊บหนึ่งจ้ะ แล้วก็สาวผู้ไทยก็จะปรุงก่อน ก็คือหนึ่ง คุณชูลงไป คุณชู แมว2 ช้อน ขาดไม่ได้คุณชู น้ำตาลลงไปนิดนึงแต่ปลาร้าเขาก็อร่อยแล้วล่ะ แต่ สาวผู้ไทยก็ลงไปนิดนึง นี่ ขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานี้เราใส่ลงไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวมันเค็ม เค็มแล้วมันเอาออกมาได้ นี่ สาวผู้ไทยยังมีเหลือ กระเทียมดองและน้ำกระเทียมดอง สาวผู้ไทยก็จะใส่ลงไปเพราะเวลากินก็จะได้ซด จังสินะ นี่ใส่ลงไปโลด ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยพูด นี่ขาดไม่ได้ตะเตะเตว ตะเตะเตวตะเตะเตวตะ ขาดบ่ได้เด้อใส่ลงไปโลด เราจะตวงก็ได้หรือเราจะไม่ตวงก็ได้แล้วแต่เราตะตวงตวงตะตวงตวงนี่ ตวงไม่ตวงมันก็นัวตวงตวงอยู่แล้วสอง มะละกอเยอะอยู่ สาม ใส่ลงไปโลด สี่ครึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายใส่นัวแซ่บนัว คุณมะเขือเทศลงไป มะนาววุบ วันนี้จะไม่ใส่ วันนี้จะไม่ใส่นี่ใส่แต่มะนาวแบง ใส่หลายมันกะสีสมเลย ไม่เห็นปะ อีแล้วก็เราก็จะโคโลเคเลโคโลเคเลเข้าหากันก่อน แล้วเราชิมแล้วค่อยเอาเส้นมะละกอเมื่อนี้ตำมะละกอโดดๆจ้ะเด็ดเดี่ยวเลยไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่มะละกออย่างเดียวบางมื้อก็คิดอยากกินแบบนี้เนาะ ตำส้มตำเพียวๆเนี่ย ไม่ต้องใส่ สิ่งประดับประดามากมายบางวันว่าแม่นยังดอก <laughs> มันหาบ่ได้ <laughs> เห็นบ่ เว้าอยู่ว่ามันแซ่บมันแซ่บ เราก็อย่าเพิ่งเติม เราชิมก่อนแล้วเรามาเติมทีหลังนี่ เห็นปะเราก็ใส่นี่ลงไปนิดนึง บอกอยู่แล้วเราค่อยเติมทีหลังง่ายๆเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เห็นบ่ ยั่วอีกรอบนึง พูนมันกะจิ ยั่วยั่วยั่ว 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 ของแซ่บอีหลีเด้ มาเด้อมาเด้อ อาหารเลิศรสอาหารเลิศหรูแววแววเห็นบ่ ไป แป๊บหนึ่ง แวบมาแล้วจ้ะเส้นมะละกอเอาไปแช่กับน้ำเย็นให้มันกรอบๆนิดนึง เพราะมะละกอ ฝานไว้หลายวันแล้วมันไม่กรอบนี่ จังสี่ละจ้า ถ่ายวิดีโอกันเลี้ยวๆเลี้ยวๆจังสี่ละ เลี้ยวๆสไตล์ original มันก็เป็นอย่างนี้เนาะเรียวๆง่ายดีนี่ คือแซ่บแท้คือนัวคือหอมแท้หอมไม่ดีเลยจ้ะ ยั่วเข้าไป เราก็ยั่ว ยั่ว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  ยั่ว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 โอ้ย น้ำ ซุดได้เลยจ้ะบัดนี้ นี่ อ้ายซิมมันก็ได้ ซิมมันก็ได้ แซ่บอีหลีเบาอยู่ว่ามันแซ่บอีหลีละ แค่นี้จ้ะ เสร็จแล้วส้มตำเรา เดี๋ยวสิเทใส่จานก่อนเด้อ เทใส่จานมากัน เทใส่จาน เบิ่ง โอ้ น้ำลายแตะน้ำลายแตนเลยจ้ะ นี่ ยั่วยั่ว ยวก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  นี่ เอาออกให้หมด อย่าให้มันเหลือสักเส้น มะละกอมันแพง <laughs> ออกนี่บอกมันเป็นน้ำเลยจ้ะเทไปเลยนี่ จั่ว นี่ โอ้ หอมจัง ดึงหูอ้อกับมิอ้อ บ้านสาวผู้ไทยว่า ส้มตำยั่วๆดึงหูอ้อกับมิอ้ออ้ออ้อ มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ แซ่บนัวเต็มจานสวดจูปุจูปุเลย มาทีนี้ นี่ เสร็จแล้วส้มตำสาวผู้ไทยให้ดูส้มตำ ส้มตำ โอ้ย ฝากใจไปหา ส่งแม่ส้มตำไปทั่วโลก <laughs> ปะกินกันเลยจ้ะ กินอย่าให้ห่าง ส้มตำโดดๆส้มตำล้วนๆมื้อนี้แต่หามีผักอยู่จ้ะ นี่ผักของเรา เรามีสวนผักเราก็เด็ดกินนี่ มีผักปะ อย่าเว้าหลายเถอะไปเหอะกินเลย จวด กินกับข้าวเหนียวห่อบักใหญ่ นึ่งไว้ทีเดียวแล้วก็ค่อยอุ่นกินนะจ๊ะอุ่นไม่หมดสาบูไทย ผักชี นี่ ว่าสิอ้อมกับสิบ่ได้อ้อมหรอกสิกินกับตำมะฮุ่งมื้อนะ ผักชี กระเทียมจอ หวานหวานนิดๆนี่โอ้ยมันแซ่บเลยดิ ข้าวเหนียวติดมือมื้อนี้ สดน้ำเด้อ เอาเลยสาวผู้ไทยป่ะ น้ำกระเทียมดองมันอร่อยนะ จังสีเลยจ้ะ จังสีเลย ยกโป๊ะแถมก้อย ภาษาผู้ไทย ภาษาผู้ไทย แซ่บอีหลีเด้ เรามีสวนผักของเรา อันไหนที่มันย้อยลงมาเราก็เด็ดกิน <laughs> ย้อยลงมาเราก็เด็ดกินนะคะ ผักอะไรก็อร่อย ขอให้เป็นสีเขียวเถอะ แซ่บคือเก่า ออร์แกนิก ขออนุญาตแงะ แงะ เพราะว่าหยัง ออริจินอล เรียวๆ นี่แหละ ข้าวเหนียวติดมือจ้ะมื้อ <laughs> มักกินหลายกระเทียมเนี่ย กระเทียมสด กระเทียมดอง โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทย SasinaSweden ด้วยนะจ้า ในโปรไฟล์ศาสินาสิงห์บ้าน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า Bye bye everyone. Thank you everyone. ทักรักนะ จุ๊บจุ๊บ